หลังจากที่โมมีได้คุยกับคนที่ชื่อว่าเกิดชาตินี้เป็นวอนบิน ซึ่งเขาก็คอยพูดให้กำลังใจและอยากให้เธอกลับมาเป็น Mask Girl อีกครั้ง จากนั้นภาพก็ได้ตัดสลับมาเล่าเรื่องของตัวละครอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าจูโอนัม เขาเป็นชายที่มีรูปร่างอ้วนมาตั้งแต่เด็กทำให้ถูกเพื่อนรังแกและกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ พอโตขึ้นโอนัมจึงกลายเป็นคนที่เก็บตัวอยู่เงียบๆ ไม่ยอมสุงสิงกับใคร เขามีความสุขที่ได้อยู่ตามลำพังมากกว่า สิ่งเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นก็คือการ์ตูนแนวผู้ใหญ่ ที่เขามักจะแอบเปิดดูในห้องตามลำพัง แล้วขัดลำกล้องปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองไปด้วย ในวันเกิดของโอนัมขณะที่เขากำลังฉลองร่วมกับตุ๊กตายางอยู่ แม่ของเขาก็โทรมาด่าที่ลูกชายคนนี้ทำตัวไม่เอาไหน ไม่หัดดูลูกของเพื่อนบ้านเป็นตัวอย่างบ้าง ซึ่งโอนัมก็มักจะถูกแม่ตะคอกใส่แบบนี้เป็นประจำ เพราะคาดหวังในตัวสูงมาก และอยากให้โอนัมเป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวเองเอาไปอวดเพื่อนได้ แต่ว่าโอนัมกลับทำตัวไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง แฟนก็ไม่มีทำให้แม่ไม่ได้เลี้ยงหลานสักที ในตอนนี้โอนัมทำงานที่บริษัทเดียวกันกับโมมี และมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ซึ่งเขากำลังแอบชอบโมมีอยู่ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆ เลยทำให้จีบผู้หญิงไม่เป็น เขาแทบไม่กล้าสบตากับใครเลยด้วยซ้ำ พอมีใครเข้ามาคุยด้วยก็เลือกที่จะมองส่วนอื่นของคนคนนั้นแทน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง เมื่อโมมีได้เอาเอกสารมาให้ตรวจ โอนัมไม่กล้ามองหน้าเธอก็เลยเลือกที่จะมองไปที่มือ และสังเกตเห็นว่ามือทั้งสองข้างของเธอนั้นมีไฟอยู่ตรงจุดเดียวกัน แถมวันนี้ก็ทาเล็บสีเขียวมาใหม่อีก พอหลังเลิกงานเสร็จโอนัมก็กลับไปเปิดดูสาวๆไลฟ์สด ว่าวันนี้มีสาวคนไหนเด็ดๆบ้าง และเขาก็ได้เห็น Mask Girl ผู้หญิงหุ่นฟ้าประทาน แต่ว่าสวมหน้ากากปกปิดใบหน้าเอาไว้ เขากลายเป็นแฟนคลับของเธอและคอยส่งของขวัญให้อยู่ตลอด จนกระทั่งในตอนที่ Mask Girl นั้นหัวเราะแล้วเอามือขึ้นมาปิดปาก โอนัมก็เห็นว่ามือทั้งสองข้างของเธอมีไฝจุดเดียวกันกับโมมี แถมเล็บก็ทาสีเขียวมาเหมือนกันอีก โอนัมจึงได้รู้ตัวจริงว่า Mask Girl ก็คือโมมีนี่เองทำให้เขาจึงยิ่งตกหลุมรักเธอมากขึ้นกว่าเดิม เพราะนอกจากจะเป็นคนที่ทำให้เขาชื่นชอบในโลกออนไลน์แล้ว ก็ดันเป็นคนเดียวกันกับที่ชอบในชีวิตจริงอีกด้วย ทุกๆเย็นหลังเลิกงานโอนัมก็จะรีบกลับมาเปิดดูไลฟ์สดของ Mask Girl แล้วคอยคอมเมนต์คุยกับเธอโดยใช้ชื่อว่าเกิดชาติก่อนเป็นวอนบิน จากนั้นในวันที่พนักงานของบริษัทพากันออกไป drink กันนั้น โอนัมก็คือคนที่นั่งข้างๆกับโมมี และถูกเธอพ่นน้ำใส่ตอนที่ผู้ชายคุยกันเรื่องของ Mask Girl และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้เขายิ่งมั่นใจว่า Mask Girl กับโมมีต้องเป็นคนเดียวกันแน่ ในคืนนั้นพอโมมีขึ้นแท็กซี่ไปพร้อมกับหัวหน้าพรรค แล้วกลับมาไลฟ์สดเล่าเรื่องของตัวเองตอนที่ขึ้นแท็กซี่ไปกับหัวหน้า มันจึงทำให้โอนัมรู้สึกหึงหวงเธออย่างมาก ที่ได้รู้ว่าโมมีกำลังแอบชอบหัวหน้าพรรคอยู่ จนกระทั่งในคืนที่โมมีเลิกงานดึก แล้วลืมกระเป๋าเอาไว้ที่ออฟฟิศ พอโอนัมเห็นว่าโมมีได้กลับขึ้นไปบนตึกอีกครั้ง เขาก็แอบตามเธอไปด้วย และเจอกับเหตุการณ์ตอนที่หัวหน้าพรรคกับอาลืมกำลังฟิวชั่นกันอยู่ ทำให้โอนัมจึงรู้สึกดีใจสุดๆที่หัวหน้ากับอาลืมกำลังมีความสัมพันธ์กันเพราะจะได้ทำให้โมมีผิดหวังแล้วเลิกสนใจหัวหน้าพรรคแต่ว่าพอตกดึกในคืนนั้นโมมีก็ได้ดื่มจนเมาขาดสติเธอไลฟ์สดแล้วถอดชุดให้คนอื่นดูจนทำให้โอนัมเกิดความโมโหอย่างมากเขาโทษว่าทั้งหมดมันเป็นเพราะหัวหน้าพรรคที่ทำให้โมมีใจแตกจนเผลอทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ลงไปในวันต่อมาขณะที่โมมีกำลังจะลงลิฟต์โอนัมก็ได้เข้าไปหาเพื่อจะสารภาพรักกับเธอแต่ว่าพอลิฟต์เปิดออกและเห็นคนอยู่ข้างในนั้นเต็มไปหมดทำให้เขาก็เลยหมดโอกาสแล้วเข้าไปในลิฟต์พร้อมกับเธออย่างเงียบๆจากนั้นพอออกมาจากตึกโอนัมก็เห็นโมมีพาหัวหน้าที่กำลังอยู่ในอาการเมาเอขึ้นแท็กซี่ไปด้วยความกังวลเขาจึงเรียกแท็กซี่แล้วตามสองคนนั้นไปด้วยจนเห็นว่าโมมีได้พาหัวหน้าเข้าไปเปิดโรงแรมกันสองคนนั่นจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจหนักเข้าไปอีกแล้วตัดสินใจส่งรูปตอนที่เธอไลฟ์สดถอดชุดไปให้ทางอีเมลเพื่อจะทำให้โมมีรู้สึกแย่บ้างจากนั้นโอนัมก็ใช้ account เกิดชาติก่อนเป็นวอนบินส่งคำขอไปหาโมมีซึ่งเธอก็ตอบรับทำให้เขาจึงได้มีโอกาสพูดคุยกับเธอสักทีและขอให้เธอกลับมาไลฟ์เป็น Mask Girl อีกครั้งซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันที่ต่อจากเรื่องราวของโมมีก่อนหน้านี้โมมีบอกว่าเธอจะเลิกไลฟ์ถาวรแล้วเพราะคงไม่มีใครมารักเธอลงถ้าได้เห็นหน้าที่แท้จริงของเธอแต่ว่าโอนัมก็พยายามพูดให้กำลังใจบอกว่าเธอมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองพอคุยกันได้สักพักจู่ๆโมมีก็เงียบหายไปโอนัมรู้สึกร้อนรนว่าโมมีนั้นเป็นอะไรไปหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นโมมีก็ได้ตอบกลับมาบอกว่าคนชื่อพระหน้ารอกำลังจะชวนเธอไปเลี้ยงเหล้าแล้วโมมีก็ออกจากห้องแชทของโอนัมไปทันทีต่อจากนั้นโมมีก็ออกไปนัดเจอกับชายที่ชื่อว่าพระหน้าหล่อที่ร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่งซึ่งในตอนแรกเธอก็สวมแมสกับแว่นปกปิดตัวตนไว้เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะรับไม่ได้แต่สุดท้ายพอเขาขอให้เธอถอดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงพระหน้าหล่อนั้นกลับไม่ได้รังเกียจเธอเลยแม้แต่น้อยแถมยังชมอีกว่าเธอทั้งสวยและมีเสน่ห์ในแบบธรรมชาติทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกันถูกคอแล้วพากันไปต่อที่บาร์แห่งหนึ่งยิ่งได้คุยกับเขาก็ยิ่งทำให้โมมีนั้นมีความมั่นใจขึ้นมาเพราะพระหน้าหล่อนั้นชื่นชมเธอทุกอย่างบอกว่าถ้าโมมีได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาจะต้องกลายเป็นสาวฮอตแน่เพราะหนุ่มๆที่นั่นชอบคนที่หน้าตาสวยเหมือนกับเธอจากนั้นในระหว่างที่โมมีกำลังขอตัวไปเข้าห้องน้ำพระหน้าหล่อก็ได้โพสต์บอกว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่กับ Mask Girl แถวย่างชองดงแถมยังนินทาว่าหน้าตาของเธอนั้นอุกว่าที่คิดแต่เขาก็อยากจะลองชิมดูสักครั้งซึ่งโอนัมที่เห็นโพสต์ของพระหน้าหล่อเด้งขึ้นมามันก็ทำให้เขาเกิดความโกรธอย่างมากที่ไอ้หมอนั่นมันเป็นอาหวังเขารีบโทรไปหาเธอเพื่อจะบอกให้โมมีระวังตัวจากไอ้พระหน้าหล่อเอาไว้แต่ว่าโมมีก็ไม่ยอมรับสายโอนัมจึงตัดสินใจขึ้นแท็กซี่ตามไปที่ชองดงทันที ส่วนทางด้านของพระหน้าหล่อเขาก็บอกกับโมมีว่าในบาร์แห่งนี้มันเสียงดังเกินไปจนคุยกันไม่รู้เรื่อง เขาก็เลยชวนให้เธอไปเปิดห้องเพื่อจะได้นั่งคุยกันสองคนเงียบๆ ซึ่งโมมีก็เริ่มเอะใจและรู้สึกแปลกๆ แต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปกับเขา จนกระทั่งพระหน้าหล่อเริ่มแตะเนื้อต้องตัวเธอ โมมีก็ตกใจกลัวแล้วคิดจะหนีออกไปจากห้อง พระหน้าหล่อที่เกิดความไม่พอใจก็เผลอหลุดปากพูดออกมา ว่าจะเล่นตัวอะไรนักหนาหน้าตาก็ไม่ใช่ว่าจะดี โมมีที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มโมโหแล้วเข้าไปเหวี่ยงข้อมือใส่พระหน้าหล่อ จากนั้นทั้งสองคนจึงเกิดการทะเลาะกันขึ้น แล้วโมมีก็เผลอผลักพระหน้าหล่อไปกระแทกใส่อ่างน้ำจนเขานอนนิ่งไป พอเธอเข้าไปดูอาการใกล้ๆก็เห็นว่ามันได้มีโลหิตไหลออกมาจากศีรษะของเขา โมมีที่อยู่ในอาการตกใจก็รีบหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อจะโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน แต่เธอก็เห็นว่าผู้จัดการโอนำพยายามจะติดต่อหา พร้อมกับส่งข้อความมาบอกว่าให้หนีไป ไอ้หมอนั่นมันพยายามจะอโมะจะมะเธอ และทันใดนั้นโอนัมก็ได้โทรมาหาอีกครั้ง พอโมมีรับสายเขาก็พยายามเรียกชื่อเธอด้วยความร้อนรน เพราะกลัวว่าโมมีจะเป็นอะไรไป จากนั้นพอโอนัมตามมาหายังโรงแรมที่เธออยู่ เขาก็ตกใจที่เห็นว่าพระหน้าหล่อนอนกองอยู่กับพื้น ส่วนโมมีก็อยู่ในอาการหวาดกลัวไม่รู้จะทำยังไงต่อ โอนัมบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจเธอจะต้องติดคุกแน่ แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เขาจึงสั่งให้เธอหนีไป ส่วนเขาจะจัดการที่นี่ต่อให้เอง จากนั้นขณะที่โอนัมกำลังจะเตรียมทำซอยจุใส่กระเป๋าเอาไปทิ้ง แต่ว่าจู่ๆพระหน้าหล่อกลับฟื้นขึ้นมาเพราะเขายังไม่ตาย ด้วยความตกอกตกใจโอนัมจึงกระหน่ำจ้วงใส่ไม่ยั้ง จนพระหน้าหล่อได้จอดับไปของจริง ในวันต่อมาเมื่อโอนัมไปถึงที่ออฟฟิศเขาก็ไม่เห็นโมมีมาทำงาน และได้ยินคนในออฟฟิศคุยกันว่าตอนนี้โมมีลาออกไปแล้ว โอนัมจึงติดต่อฝ่ายบุคคลเพื่อจะขอที่อยู่ของโมมี โดยอ้างว่าเขาจะส่งของที่เธอลืมเอาไว้ในออฟฟิศกลับไปให้ จากนั้นพอรู้ที่อยู่ของโมมีแล้วโอนัมก็เดินทางไปที่ห้องพักของเธอ แต่ว่าเธอก็ไม่อยู่ห้อง พอโทรหาก็ไม่ยอมรับสายอีก จนกระทั่งหลายวันต่อมาจู่ๆโมมีก็กลับมาไลฟ์สดในฐานะ Mask Girl อีกครั้ง และบอกว่านี่จะเป็นการไลฟ์ครั้งสุดท้ายของเธอแล้ว โอนัมที่เห็นแบบนั้นก็รีบตามไปหาที่ห้องของโมมีทันที ในที่สุดเธอก็ยอมเปิดประตูให้เขาเข้าไปข้างใน โอนัมเห็นว่าโมมีได้เก็บข้าวของเตรียมตัวที่จะย้ายออกไปจากที่นี่ เขาจึงถามเธอว่าทำไมถึงต้องลาออกจากบริษัทด้วย โมมีตอบว่าเธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ซึ่งตอนนี้โมมีก็รู้แล้วว่าโอนัมก็คือคนที่ชื่อเกิดชาติก่อนเป็นวอนบิน และเป็นคนเดียวกันกับที่ส่งอีเมลแปลกๆมาให้เธอ เธอถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วย โอนัมจึงพยายามขอโทษบอกว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ เพราะเขาโมโหที่เห็นเธอเข้าไปในโรงแรมกับหัวหน้า ซึ่งเขากำลังแอบชอบเธออยู่ พอโมมีได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมา บอกว่าต่อจากนี้เธอจะ reset ทุกอย่างแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เธอจะทำเหมือนกับว่าโมมีคนก่อนได้ตายไปแล้ว แล้วลืมเรื่องในอดีตไปให้หมด โอนัมถามว่าแล้วเธอจะลืมเขาไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งโมมีก็ตอบว่าใช่ ทำให้โอนัมจึงเกิดความโมโหแล้วควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขาจึงจับตัวเธอไว้แล้วจัดการจ้ำจี้ใส่อย่างสาสม ซึ่งโมมีก็ไม่ยอมขัดขืนอะไร จนโอนัมนั้นรู้สึกว่าแววตาของเธอนั้นดูแปลกไป พอเขาถอดหน้ากากของเธอออกก็เห็นว่าตอนนี้โมมีได้ไปทำศัลยกรรมมา ทันใดนั้นโมมีก็พลิกขึ้นไปนั่งทับบนตัวเขา แล้วหยิบของบางอย่างขึ้นมาจ้วงใส่จนโอนัมนั้น shutdown ไป ก็ขอจบตอนที่ สอง เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนที่ สาม